สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมในจังหวัดค่ะ เรามาทบทวนความรู้กันนะคะ เมื่อสิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี เราจำเป็นต้องช่วยกันหาแนวทางการจัดการรักษาสิ่งแวดล้อมให้อยู่กับเราได้ตลอดไป และพัฒนาให้ดีขึ้น แนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยทั่วไปได้แก่ คือการถนอมรักษา การใช้วัสดุอื่นแทน การหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ การปรับปรุงให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น การฟื้นฟู การสำรวจหาแหล่งทรัพยากรใหม่ การปฏิเสธ แนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมในจังหวัด สามารถทำได้อย่างไรบ้างนะคะ ไปดู ทำได้หลายวิธี เช่น การศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ การปฏิบัติตามกฎหมาย การเข้าร่วมกิจกรรมและโครงการต่างๆ ที่ส่งเสริมสิ่งแวดล้อม และการสังเกตศึกษา และติดตามการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัดนั่นเองค่ะ ในแต่ละจังหวัดมีการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน เราสามารถศึกษาและทำความเข้าใจแล้วช่วยกันนำเสนอแนวทางในการจัดการสิ่งแวดล้อม ถ้าจังหวัดของเรามีพื้นที่ป่าไม้ลดลง เราควรเสนอให้มีโครงการที่เกี่ยวกับการปลูกป่าทดแทน แล้วร่วมกันสังเกตและติดตามการเพิ่มขึ้นและลดลงของป่าไม้อยู่เสมอ ถ้าจังหวัดของเรามีแหล่งน้ำเน่าเสีย เราควรเสนอให้ร่วมกันเก็บขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลต่างๆออกจากแหล่งน้ำ และช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำด้วยการไม่ทิ้งขยะมูลฝอยหรือของเสียต่างๆลงในแหล่งน้ำ รวมทั้งใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่า ถ้าจังหวัดของเรามีขยะทิ้งอยู่ตามถนนสวนสาธารณะ หรือสถานที่ต่างๆที่เป็นของส่วนรวม เราควรช่วยกันเก็บขยะมูลฝอยไปทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง และช่วยกันทำความสะอาดหน้าบ้านของตน สวนสาธารณะ และสถานที่ต่างๆให้สะอาดอยู่เสมอ ถ้าจังหวัดของเรามีคนอาศัยอยู่มาก เราควรเสนอให้มีการจัดอบรมและส่งเสริมให้มีการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเพื่อให้คนในจังหวัดมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ถูกต้อง และเกิดความตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม เรามาสรุปความรู้ที่ได้กันนะคะ ในแต่ละจังหวัดมีสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง ไปแตกต่างกัน เราสามารถศึกษาและทำความเข้าใจ แล้วช่วยกันนำเสนอแนวทางในการจัดการสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สามารถรักษาสิ่งแวดล้อมให้อยู่กับเราได้ตลอดไป อย่าลืมทบทวนบทเรียนพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ